สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ฉลองสอบเสร็จแฮ่ฉลองสอบเสร็จนั่นเอง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ลูกก็สอบเสร็จแล้วนี่นา เดี๋ยวไปรับ น้ำขิงดีกว่า เห็นว่าสอบเสร็จจะไปฉลองกับเพื่อนไม่ใช่หรือไง ใช่ไหมต้องแม่ไปด้วย ไปรับก่อนไปรับก่อน เปิดประทุนเปิดกระจกแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าเราจะเปลี่ยนสีรถไปรับดีนะ อันนี้ก็เป็นสีม่วงละ อืม เปลี่ยนเป็นสีอะไรดีล่ะ อุ๊บ อืม ลูกจะได้ตกใจไงว่า เอ้ย แม่เปลี่ยนสีแล้วละหรอ สีอะไรดีนะ นี่แหละ สีเขียวไปเลยจ้า สีเขียวมงคล รอกันอยู่ไหนเนี่ยเด็กๆ หน้าโรงเรียนเหมือนเดิมเหรอเนี่ย คงใช่แหละ จ้าเอ๋นี่ไง มารับแล้วจ้าเด็กๆ แม่ค่ะ สอบเสร็จแล้วไปฉลองปิดเทอมได้ไหมคะแม่ ที่ร้านไหนเหรอจ๊ะลูก จะไปร้านไหนจะไปกินอะไร หนูอยากกินส้มตำแต่เพื่อนอยากกินราเมงอ่ะ มันมีร้านหนึ่งที่เขาขายราเมงกับส้มตำอ่ะแม่ ว่าร้านไหนมีมันเข้ากันด้วยเหรอ เข้าสิคะแม่ งั้นขึ้นเลยจ้ะ เพื่อนๆขึ้น อุอู เกาะอย่างนี้เหรอ ใช่ ไป ร้านไหนล่ะลูกให้บอกทางแม่ได้ไหมจ๊ะ แม่น้ำขิงสวัสดีค่ะ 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 ตะเลิดแล้วแม่ ร้านเนี้ยร้านเนี้ย ร้านนี้เหรอจ๊ะ หุยร้านเปิดใหม่ด้วยเน่ ใช่ เขาบอกว่าเป็นร้านเปิดใหม่นุ่นเด่มแม่ บอกว่าของกินแซ่บ แล้วนี่เด็กๆกลับบ้านได้ตอนไหนเนี่ย ตอนไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่กับน้ำขิง แล้วก็บอกว่าอยู่กับแม่น้ำขิง โอเคจ้า ลงเลยจ้าเด็กๆวันนี้ แม่เลี้ยงเอง เย้ แม่น้ำขิงใจดีมากเลยอะ จะกินอะไรไปเลือกเลยนะจ๊ะเด็กๆ นั่งกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่นั่งโต๊ะแยกเอง โอเคค่ะ โต๊ะแยกนั่งตรงนี้ดีกว่าเป็นบาร์ อึ๊บ กินอะไรดีนะ กินอะไรดีเรา อืม นี่ก็ได้ อือหือ อุ๊ย อร่อยมาก พวกแกอยากกินอะไร สิ่งได้ตามใจชอบเลยนะ อยากกินอะไรอ่ะ โอ๊ย มานี่ก็อยากกินราเมงสิ แต่ฉันอยากกินส้มตำ เลือกโต๊ะนั่งเลยจ้า นั่งโต๊ะไหนเลือกเลยทุกคน เฮ้ย ลองชิมนี้ ไม่เอา มานั่งโต๊ะด้วยกันดิ โห ทำไมนั่งแยกโต๊ะกันอย่างเงี้ย ขอนั่งตรงนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยหันหน้าไปคุยด้วย อืม กินนี้ก็ได้ กินไก่ย่างก่อนแล้วกัน หู อร่อยเวอร์ใช่ไหมอืม ว่าแต่คะแนนสอบมันจะเป็นเกรดเทอมนี้จะออกมาเป็นยังไงนะ นั่นเด เกรดเทอมนี้จะออกมาเป็นยังไงอะฉันว่าแย่แน่ๆเลยอะฉันอะเทอมเนี้ย เฮ้ย ฉันตั้งใจสุดแล้วนะ แต่ข้อสอบมันยากเกินอะคือแบบครูสอนอะครูสอนแบบหนึ่งออกข้อสอบอีกแบบหนึ่งฉันก็เลยงงอะ เด และนี่ขึ้นมสองไปนี่จะเข้าสายอะไรกันอะ ฉันน่าจะเข้าวิทย์คณิตมั้ง วิทย์คอมศิลป์ภาษา นู่นน่ะ อิง อืมฉันน่าจะเข้า จี พี มั้ง โห จี พี เลยเหรอ สมองไหวเหรอแก ไม่ไหวก็ต้องไหวอะแม่บอกให้เข้า จี พี โห บังคับเกินไปเปล่าแกอยากให้ฉันเรียนดีๆแบบ อะไรพวกนี้แหละ แกตามประสาคนเฒ่า อุ้ยแต่ว่ามันก็บังคับเกินไป ฉันก็ไม่รู้อ่ะ ฉันก็อยากเข้ากับแกอยู่เหมือนกันนะ แต่แม่บังคับอะดิ เฮ้ย เซ็งเซ็ง นี่พวกแกกลับบ้านได้ตอนไหนเนี่ย ดึกๆเลยปะ อืม สอบเสร็จก็ปิดเทอมเลยอ่ะ ไม่ได้เจอพวกแกอีกแน่เลยอ่ะ แหม นัดกันมาก็ได้นี่แกไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย โอ้ วันอาทิตย์นี้ไปดูหนังกันปะ ขับรถไปให้แม่ไปส่ง ได้ดีเสาร์อาทิตย์นี้ได้ใช่ไหมจะได้ขอแม่ อืมใช่ คิดถึงพวกแกแน่ๆเลยอะปิดเทอมเนี้ยสงกรานต์เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีก โอ้ตั้งสิบสิบสิบสามเมษา โอ้ กว่าจะได้เจอนู่นหนึ่งเดือนกว่านู่น คิดถึงตายแน่ๆเลยอ่ะ ถ้าบ้านอยู่ใกล้กันได้นะ ก็คงดี จะได้เล่นด้วยกันแบบไปไหนไปด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะ นั่นเด็ก เออ ฉันมีของจะให้ด้วยสอบเสร็จวันสุดท้าย เดี๋ยวก็ไม่ได้เจอกันละ นี่อะไรอ่ะ เป็น นาฬิกา Apple Watch ใช่ไหมวะ นั่นแหละ เออ Apple Watch Apple Watch อ๋อ เฮ้ย ขอบคุณแกมากนะ แพงน่าดูเลยอ่ะ ก็แพงละสิ ไม่แพงได้ไง <laughs> นั่นเดนั่นเด แม่ซื้อให้พวกแกอ่ะ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ แม่ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรจ้า อย่าลืมใส่กันด้วยล่ะ ถ้าเกิดใส่แล้วไม่ใส่อีกแม่มีนอยนะเนี่ย ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนเพี้ยน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนสอบเสร็จกันหรือยังเอ่ย ปิดเทอมกันหรือยังคะ ถ้าเกิดสอบเสร็จแล้วปิดเทอมแล้ว เม้นมาบอกใต้คลิปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ